รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าฉันอ้วนเธอจะรักฉันอยู่ไหม ถ้าฉันดื่มหนักเธอจะแค่ฉันแค่ไหน ถ้าฉันนอนกรนเธอจะทนฉันได้ไหม ถ้าฉันไม่สบายเธอจะดูแลฉันยังไง ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเธอ ฉันจะรักตัวเอง
สวัสดีครับนี่คือรายการอโรคาเรลิตี้สุขภาพดีทุกตำบลวันนี้เราจะพาไปรู้จักโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอรพิมอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมากันครับซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในรพสตดีเด่นแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียว
ด้วยถึงเวลาไปประชุมแล้วเฮ้ยไป ว่าไงสมเพศทำอะไรอยู่ไปประชุมเถอะ
ไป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 
เร็วๆดูรอ อย่าไปขึ้นรถทางหนา
อ้าวชาวบ้านเขาชวนไปไหนกันล่ะครับอ๋อชาวบ้านเขาได้ข่าวว่าจะมีอสมหรือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านคนใหม่มาทำงานที่นี่อ้าวนั่นคุ้นๆนะครับที่แท้อสมคนใหม่ก็คือคุณอัศดาวุฒิเหลืองสุนทรของเรานี่เอง
แนะนำอสมใหม่ของเราค่ะ
สวัสดีครับ ผมพ่ออินทร์จากหมู่บ้านพระโสเอ้ยไม่ใช่มาสดาวุฒิเหลืองสุนทรนะครับวันนี้ขออาสามาเป็นอสมนะครับมาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่หรือว่าชาวบ้านทำกิจกรรมกันนะครับผมยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมแล้วอุ้ย
แหม่คุณวุฒิครับฝากเนื้อฝากตัวเป็นอสมรูปหล่อสักขนาดนี้ชาวบ้านตำบลอรพิมไม่รักก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นอสมใหม่วันนี้ต้องทำงานแล้วนะคะ
เอาเลยเหรอครับ
ค่ะเอาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาลงไปเยี่ยมชมข้างล่างนะคะ
พร้อมครับ
โอ้โหมาถึงก็งานเข้าเลยวันนี้ก็มาลุ้นกันครับว่าอสมคนใหม่จะทำงานได้หรือเปล่า
ผมมาให้พี่หมอแพรวนะครับช่วยแนะนำส่วนต่างๆของรพสตให้ให้รู้หน่อยดีครับว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันมีส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะค่ะวันนี้เป็นวันที่เราบริการคนป่วยเบาหวานนะคะ
อ๋อ
เชิญถีบสาวตะกร้าหวานแหววจ้า
แม่นึกว่าสาววัยแรกแย้มที่ไหนที่แท้ก็สี่สาวตะกร้าหวานแหววประจำตำบลอรพิมนี่เองสังเกตที่มือของสาวๆกลุ่มนี้สิครับถือตะกร้ามาด้วยนี่จะเอาตะกร้ามาทำอะไรกันนะ
ขออนุญาตขอดูตะกร้าสักหนึ่งใบได้ไหมโอ้
เราหิ้วตะกร้ามาหาหมอตั้งแต่ปีสี่แปด
นึกว่าเป็นหมากเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเป็นยา
ค่ะหิ้วตะกร้ายาที่เหลือจากที่บ้านเอาถือมาด้วย
เราจะได้ไม่ต้องจ่ายให้ใหม่ถ้ายังมีใช้อยู่ก็
ค่ะ ค่ะก็
ก็จะได้ใช้ของเก่า
ค่ะ
นวัตกรรมหิ้วตะกร้ายาไปหาหมอนี่นะครับเขาคิดขึ้นเพื่อกระตุ้นและคอยย้ำเตือนให้ผู้ป่วยไม่ลืมที่จะกินยาและเป็นตัวช่วยให้หมอได้รู้ว่าผู้ป่วยโรคเรื้อรังนั้นทานยาตรงตามที่หมอกำหนดให้หรือเปล่าหรือจะว่าง่ายก็คือเอาไว้กันลืมและป้องกันไม่ให้ยาหายนั่นเองแหละครับ
น่ารักก็คือตรงนี้ครับ ข้อพึงปฏิบัติในการดูแลสุขภาพเท้าของผู้เป็นเบาหวาน
ข้อปฏิบัติในการดูแลเท้าของผู้ป่วยเบาหวานโดยการล้างเท้าด้วยน้ำธรรมดาและสบู่อ่อนทุกวันหลังอาบน้ำซับเท้าแห้งด้วยผ้านุ่มสำรวจเท้าทุกวันโดยส่องกระจกดูฝ่าเท้าส้นเท้าซอกนิ้วครับถ้าผิวแห้งให้ทาครีมบางๆยกเว้นบริเวณซอกเท้าถ้าผิวชื้นเหงื่อออกง่ายเช็ดเท้าให้แห้งและโรยแป้งฝุ่นใส่ถุงเท้าผ้าฝ้ายนุ่มๆเปลี่ยนทุกวันสวมรองเท้าตลอดเวลาทั้งในบ้านและนอกบ้านครับ ดาวและตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้อยากให้ลองสังเกตให้ดีๆนะครับอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเราจะใบ้หวยนะครับเพราะเลข